สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมจะเอา สูตรสองตัวล่างนะครับ ของงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับ มาฝากให้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางกันนะครับ ผมจะใช้ <coughs> ผมจะใช้หลัก สิบสองสูตร กับ หลักหน่วยสองสูตรนะครับ จับตัวชนนะครับมา เราไปดูมาดูกันครับ หลักสิบสองสูตรนะครับ หลักสิบสองสูตรสถิติเข้ามาเจ็ดงวดนะครับ ใช้หลักสิบสองสูตร ก็จะ ได้ตัวชนนะครับ เอาตัวชนออกมาเป็นตัวเด่น ที่ผ่านมานะครับ มีสะดุดอยู่หนึ่งงวดนะครับ ของหลักสิบ ไม่ชนหนึ่งตัวนะครับ นอกนั้นเข้าหมดนะครับ เรามาดูงวดวันที่หนึ่งกันเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่ง สองสูตรนะครับ หลักสิบ สูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่สองได้เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ ชนศูนย์เก้านะครับ หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งได้สามหกเจ็ดนะครับ สูตรที่สองได้ห้าหกเจ็ดชนหกเจ็ดนะครับ งวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับสองตัวบนได้ ศูนย์ นะครับ หก ศูนย์ เจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ ก็ ถ้าชอบก็ให้พี่น้องเอา ไปเลือกไปลงทุนเอานะครับ สถิติก็ เดินมา เจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดเจ็ดงวดติดนะครับ นี่นะครับ เราดู หลักสิบสองสูตรชนหนึ่งสอง ออก หนึ่งเจ็ดนะครับ หลักหน่วยชน เจ็ดตัวเดียวนะครับ นะครับนี่ครับ ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับฝากไว้ให้เป็นแนวทางเพื่อมีเลขที่ถูกใจนะครับ งวดนี้ได้ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เก้าหกเก้าเจ็ดนะครับสองตัวบนนะครับเน้นๆนะครับ ชอบก็นำไปลงทุนเอานะครับ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ